เคยมีประสบปัญหากับการนั่งเก้าอี้ไหมครับ ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark World นะวันนี้เราก็จะมาอยู่กับการเปิดกล่องแกะกล่องแล้วกันนะ เสียงผมอาจจะไม่ดังไปเบาไปขออภัยด้วยแล้วกันนะครับโอเคอันนี้ผมมีปัญหาแล้ว ก็คือที่ผม live stream หรือทำเกมบ่อยๆอันนี้มันปวดหลังนะครับ นั่งมาหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้มีอันใหม่นะครับ นี่ครับ อันใหม่กล่องโคตรใหญ่เลย ซึ่งตัวนี้ผมได้มาจากแอปส้มนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้แล้วกันนะถ้าแนะนำจริงๆสั่งซื้อในช่วงเทศกาลนะครับที่มันเหมือนกันนะครับเลขตองต่างๆนะครับผมซื้อมาในเดือน333นะก็ใช้โค้ดแล้วก็มีการปลูกต้นไม้เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้แล้วกันขึ้นมาแล้วโอเคปลูกต้นไม้เพื่อเอาเหรียญไปลดราคานะครับ10 กว่าบาทก็คุ้มค่านะครับโอเคซึ่งซื้อเก้าอี้อันนี้มันก็จะแถมอันนี้นะครับนี่โอเคเดี๋ยวผมแกะอันนี้ก่อนแล้วกัน ผมยังไม่ถ่ายรูปให้ร้านค้าดูเลยนะก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคแกะเลยแล้วกันนะ เห็นกันไหมผมกลัวจะไม่เห็นยังไมค์ผมก็อยู่ไม่ค่อยใกล้ด้วยโอเคอันนี้ก็เป็นเมาส์ที่แถมนะครับมูลค่าประมาณ 1,000 กว่าๆนะจำราคาไม่ได้ละถ้าซื้อแยกมันก็แพงนะครับเป็นของอันนี้ครับอันนี้อ่านชื่อแบรนด์ไม่ถูกกันก็เป็นเมาส์ gaming นะโอเคลองแกะดูดีกว่านะครับ ข้างในก็จะไม่มีแบบพวกหีบห่ออะไรนะก็เป็นแค่นี้เลยนี่เมาส์ แล้วก็สายนะครับ เป็นเมาส์แบบมีสายนั่นเองนะ นี่รูปทรงก็จะเท่ๆนะครับ ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่านี่ครับทรงก็จะเป็นเมาส์แบบ gaming นะครับแล้วก็มีพวกปุ่ม macro ใช่ไหมเขาเรียกว่า macro นะ นี่ครับ นี่ทรงก็สวยๆสายน่าจะประมาณเมตรหนึ่งนะ นี่ครับ น่าจะมีซอฟต์แวร์ปรับแต่งครับ โอเคครับมาถึงพระเอกของเรากล่องโคตรใหญ่หนักด้วยอยู่ชั้น2ก็ยกขึ้นมาเหนื่อยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูรอบๆก่อนแล้วกันครับ ประมาณนี้โอ้โหหมุนโคตรยาก แกะเลยดีกว่านะ ดูมุมกล้องก่อนเดี๋ยวมองไม่เห็นอีก โอเคก่อนที่จะตัดอะไรก็ขึ้นคำเตือนไว้ก่อนนะครับมันมีอันตรายนะครับไป โอเคเปิดมาชั้นแรกมีปลาดาวนะนี่ปลาดาว นะครับปลาดาวนะโคตรหนักผมเปิดแฟลชแล้วกันนะไม่รู้ช่วยอะไรเปล่าโอเคประมาณนี้น่าจะไม่สว่างไปนะ โอเคครับ วางไว้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็นฐานนะที่อยู่ใต้เก้าอี้นะครับ เป็นตัวสำคัญในการปรับขึ้นลงนะครับ นี่ครับพระเอกของเราเก้าอี้เกมมิ่งโอ้โหสุดยอดเป็นตัวแรกเลย นี่ก็จะเป็น ที่รองคอนะครับ สัมผัสนิ่มอยู่นะแกะเลยแล้วกันเนาะ นี่ครับมาเป็นคล้ายๆกำมะหยี่นะ อันนี้เขียนว่า Racing หรือเปล่านะ เป็นชื่อแบรนด์อะ <laughs> ผมอ่านไม่ออกนะขออภัยด้วย อันนี้ก็จะเป็นเบาะที่เอาไว้รองหลังครับ นี่ครับเป็นกำมะหยี่เหมือนกัน นี่ ก็จะมีพวก มันจะไม่มีสายรัดนะเป็นแค่วางไว้กับเก้าอี้นะครับอาจจะเป็นรอยง่ายๆนะเพราะว่าเป็นกำมะหยี่นะเห็นไหมจะเป็นรูปนิ้วของเรานะไม่เป็นไรครับผมไม่ซีเรียส โอเค อันเนี้ย โคตรหนักวางไว้ก่อน โอเคครับอันนี้ก็เป็นเบาะที่เอาไว้นั่งนะแต่ผมยังไม่เห็นคู่มือเลยแต่ต้องอยู่ท้ายๆปะ อันนี้ก็เป็นพนักพิงแขนใช่ไหมที่วางแขนนะก็ใหญ่นะหนักถือว่าใช้ได้นะแล้วก็เป็นเหล็กนะครับมันก็มีหกเหลี่ยมด้วยยังไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ อันนี้ยังไม่รู้เลยคืออะไรแต่ต้องรอก่อน โอเคครับอันนี้ก็เป็นอีกข้างหนึ่งนะครับที่รองแขนนะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นพวกน็อตพวกอะไหล่ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับเหล็กนะครับหนักอยู่นะ อันนี้กล่องหนึ่งก็จะเบาๆนะไม่รู้คืออะไรมันในกล่องก็หมดแล้วนะครับโอเคเอาออกไปดีกว่า โอเคครับเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเอาไมค์ลงมาก่อนผมจะนั่งประกอบแล้วโอเคถ้านั่งไม่สุภาพยังไงขอโทษด้วยแล้วกันเอาอะไรก่อนดีวะเอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะผมไม่รู้มุมกล้องเป็นไงเหมือนกันนะอาจจะเห็นหรือไม่เห็นเฟรมมันน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละผมเดาไว้ประมาณนี้นะก็จากที่บอกไปนะครับเก้าอี้ผมเคยซื้อมาหนึ่งมันเป็นอันนี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับเป็นรุ่นนี้ซึ่งพลาสติกที่อยู่ข้างๆมันกรอบนะครับใช้ได้ประมาณเกือบปีมั้งมันพังนะมันคือมันหักไปเลยมันแตกนะคือพลาสติกมันระดับทั่วไปครับราคาไม่เกิน1,000ประมาณ900กว่าบาทครับก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้ซึ่งใช้เวลาหลายปีเกือบปีมั้งกว่าจะซื้อไอ้รุ่นเนี้ย เดี๋ยวเรามาแกะเลยดีกว่า โอเคครับน่าจะเห็นนะอันนี้เป็นพวกล้อนะครับแล้วก็มีพวกหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็พวกน็อตต่างๆนะเราน่าจะต้องประกอบล้อก่อนนะครับเอาปลาดาวมา ซึ่งพลาสติกก็ดูแข็งแรงอยู่นะ นี่ครับประมาณนี้ ดูจะดีขนาดไหนเหมือนกันนะแต่มันก็ดูใหญ่อยู่นะครับ คว่ำมันลงก่อนนะเอารถไฟมาไม่มีรถไฟ นี่ครับอันนี้ เห็นป่ะในกล้องไม่แน่ใจนะโอเคอันที่หนึ่งใส่เลยนั่นนะมันน่าจะกดใส่ได้เลยนะ แค่สวมไปเฉยนะ โอเคได้ละหมดได้แล้วปลาดาวไปเลยมานี่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรลูกสูบเหรอน่าจะลูกสูบนะครับที่เอาไว้แบบเป็นตัวผลักขึ้นผลักลงนะซึ่งมันต้องไปเสียบไปตรงปลาดาวแหละน่าจะเสียบตรงนี้แหละ แต่ประมาณนี้มั้งน่าจะใช่เดี๋ยวรอดูไม้กล้องหนึ่งอันนี้ดูนะคืออะไร อ๋อเป็นที่ครอบข้างๆนะมันจะมีข้างๆพนักพิงอ่ะตรงเนี้ยมันมีสองข้างนะ ใช่ปะทำไมมีแค่ชุดเดียวอ่ะน่าจะมีกล่องหนึ่งมั้ง ประมาณนี้นะของไม่ครบป่ะวะเนี่ย อันนี้เป็นที่สวมสำหรับไอตัวนั้นนะครับเอาไว้สวมประมาณนี้มั้งน่าจะใช่นะ มาดูตัวนี้กันมันอะไรไม่รู้หนักๆอยากรู้เหมือนกันคืออะไร อ๋อเป็นเหล็กที่เอาไว้ยึดเลยนะยึดข้างๆครับ โอ้ดูดิ มีอะไรไม่รู้เหมือนเหล็กโค้งนะครับเป็นที่เอาไว้ดึง ขึ้นลงนะอันเนี้ยปรับเอนนะตัวปรับเอนนะตอนนี้มันเริ่มยากแล้วแหละผมจะประกอบไงละลองดูนะไอ้กระดาษอันเนี้ย โอ้สุดยอดครับเป็นคู่มือการประกอบนั่นเองสุดยอดไปเลยอันแรกก็คือที่ผมทำไปแล้วนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะในกล้องก็คือเป็นตัว J นะ J กับ C ประกอบเข้าด้วยกันแล้วเลยก็ E ก็ตัวข้างบนนะโอเคง่ายเลยทีนี้ น่าจะข้อประมาณนี้ต่อไปก็ขั้นตอนที่2เป็นซ้ายกับขวานะเป็นตัว L นะครับเห็นหรือเปล่าในกล้อง ตัว L เดี๋ยวหาแป๊บนึง โอเคเราต้องแกะเบาะด้วย โอเคครับไอเบาะเนี่ยมันจะมีน็อตอยู่นะนี่ ทั้งสองด้านเลย อ่ะเห็นปะก็มีน็อตด้านล่างด้วยด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นเหมือนตีนตุ๊กแกสามารถแกะได้นะ เดี๋ยวเราไม่แกะแล้วกันเนาะ มา ตามที่คู่มือบอกมันจะให้เราใส่น็อตM 8x25 นะเราก็ต้องใช้ตัวนี้ด้วยกับตัวนี้ ซึ่งน็อตมันมีอยู่แล้วนะครับเราก็ไขมันออกมานะ ประมาณนี้ ก็คือโรงงานเขาขันมาแบบไม่แน่นเท่าไหร่นะคือให้เรามือหมุนง่ายนะตอนแรกครับ ดึงมาแล้วโอเคแล้วก็เอาทางด้านไหนฝั่งขวาก็คือนี้ขวามือ ที่มันมีแกนโยกนะ ใช่ปะใช่ไหมวะ อ่ะน่าจะใช่นะ แอบท่าไปแล้วก็เอาน็อตขันเลย แล้วเดี๋ยวผมดูนะมันจะมีแขวนรอง ปรับองศาดีๆนะ ปรับมันนะ ขันพอตึงๆมือแล้วกันเนาะไม่ต้องแน่นมากเดี๋ยวแก้ไม่ได้ว่าแน่นเลยก็ได้นะ ครับอันนี้ก็อีกด้านหนึ่งโอเคครับ ก็เอาอีกด้านหนึ่งมาใส่นะ มันน่าจะต้องด้านเรียบๆนะชนกับไอ้ตัวเนี้ย มานะ ดูเห็นหรือเปล่านะไม่เห็นเขาไปด้วย ใส่เสร็จแล้ว นี่ก็ ตอนที่สามก็คือเอาไอ้กลมๆมันเนี่ยมาตอนนี้ครับซ้ายกับขวามันน่าจะแยกกันอยู่นะ แล้วมันก็จะมีน็อตที่ต้องขันอันนี้นะน่าจะอยู่ในนี้แหละนี่ปะเล็กๆเนี่ยโอเคครับเป็น5x8นะครับใส่ไปแล้วก็จะมีจุกดำๆนี่ครับอันนี้เห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับมันเอาไว้ปิดก็เก็บงานนะ มันจะมีข้อสังเกตอันหนึ่งนะมันก็จะมีเดือยนะให้มันเข้าเดือยกับไอ้เนี่ยพลาสติกนะระวังเดือยมันหักนะไอ้พลาสติกเนี่ยมันน่าเป็นห่วงนะน่าจะหักน่าจะเป็นเหล็กนะให้มันเข้าล็อกก่อนแล้วกันนะเดือยนะมันใส่ไม่ตรงจริงนะผมพยายามใส่ พยายาม ตรงเดือยนะมันจะได้เข้าล็อกนะ รู้ได้ยินแล้วมั้ยนะ โอเคเดือยผมเข้าแล้วนี่ก็เอาอันนี้มา 5.8 คูณ 8ใส่เข้าไปแล้วก็เอาไขควงเล็กนี่ อันเลย โอเคครับเป็นแบบมากๆต่อไปก็เอาจุกดำๆนะครับปิดรูไป ทีนี้ก็จะเนียนๆนะ เห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ต่อไปก็อีกด้านหนึ่งอันนี้ก็ทำแบบเดียวกันนะครับ แต่มันจะไม่มีเดือยนะเนี่ยน่าจะใส่ง่ายอยู่ ลองดูแล้วกัน โอเคประมาณนี้ ก็เอานี่มา8 5 คูณ 8ใส่ไป คลิปนี้ยาวแน่ๆเลยผมจะตัดเสร็จก่อนถ้ามีโต๊ะใหม่นี่ก็น่าจะตัดเสร็จนะ ขายของก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ ผมขอทำแล้วล่ะว่าขอทำคลิปลง ช่องได้เปล่า บอกได้ครับตามสบาย ถามแอดมินแล้วแหละมีเขาว่างั้นนะ จะทำแบรนด์เขาเสียชื่อป่ะ การประกอบผมยิ่งทุลักทุเลอยู่ ไปแล้วก็ จุกไปครับ แต่นี้ไม่รู้ทำอะไรไหมมันเป็นรูอะ ว่ามันระบายอากาศหรือเปล่า โอเคนี้ก็เสร็จละเยี่ยมไปเลย ไปครับขั้นตอนต่อไป ขั้นที่สี่เอาเบาะมาเสียบตรงนี้ แล้วก็ใช้8x25นะน่าจะมีตัวยึดอยู่นะ เป็นน็อตนะ โอเค มันมีมาให้นะ4ตัวนะแล้วก็เอาออกกันเลย ให้มันนั่งขันทีหลังเพราะว่ามันต้องเสียบคอล็อกนะ ทั้งสองด้านครับ เรียบร้อยแล้วก็จึ้งไป เอาให้มันเท่าๆกันไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่ามันอยู่อย่างเนี้ยผมอยู่คนเดียวนะ พยายามแบบปรับเอนให้มันเข้าให้มันรูมันเท่ากันนะบางทีรูมันอาจจะไม่ถึงกันแล้วมันอาจจะขันไม่เข้านะประมาณนั้นถ้าขันอันนึงเข้าได้ก็อันอื่นก็ได้นะแนะนำเอาอันล่างก่อนอันล่างก่อนแล้วค่อยมาขันข้างบนต่อเอาให้มันอยู่ไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยเอา ห่วงขันกล้องมันตัดไปขออภัยด้วยผมน่าจะต้องปิดแฟลชแล้วนะเพราะว่าเครื่องมันร้อนนะ ผมหมุนอันนี้นานอยู่นะมันไม่ค่อยเข้าล็อกนะ นี่เข้าแล้วก็หมุนจนแน่นเลยนะครับด้านนี้ อีกด้านหนึ่ง เรียบร้อยทั้งสองด้านแล้ววิธีต่อไปมันจะมีนี่นะพลาสติกเล็กๆแล้วก็ใส่ไอ้ 5.8 นี้ไปแล้วก็มีตัวสีดำด้วยตัวนี้ครับนี่ก็นี่ว่าไหนของด้านไหนกันอ๋อ มันจะมีหมุดตรงนี้นะครับ จะไปตรงกับรูตรงนี้ อย่าแป๊บเนี่ยมันจะมีรูนี้ไม่รู้เห็นป่ะในกล่องก็จะมีหมุดอยู่นะครับมันจะปิดรูพอดีเลยก็เสียบรูไปก่อนนะต้องใส่ ก็ใส่ปิดรูไปเลย เล็กๆก็น่าจะโอเคป่ะ ก็เอาตัวนี้ 5.8 ใส่ครับเข้าไป ก็เอาเบอร์เล็กใส่ ก็ขัน ง่ายนะ นี่ก็จะเนียนๆนะครับประมาณนี้ด้านหนึ่งทำเหมือนกันครับใช้ตัวเหมือนกันเดี๋ยวตรงนี้ปิดตรงรูของไอ้กล่องนี้นะครับ ด้านหนึ่ง โอเคครับวิธีต่อไปก็เป็นการมันจะต้องเอาขึ้นแท่นปะมันจะต้องเอาแท่นมาใส่นะด้านล่างคือไอจานตัวนี้นะ นี่เลย นี่ผมถามยังไงมันจะยึดยังไงวะ <laughs> ยากแล้ว พอเราก็ประกอบเก้าอี้ไปหมดแล้วด้วยใส่นี่ที่หลังไงน่าจะต้องเอานี้ไปติดปะเพราะมันต้องมียึดอะไรด้วยนะว่าเอานี้ใส่ ต้องเอาให้แกนเนี้ยอยู่ด้านนี้แกนอยู่ขวานะโอเคน่าจะติดตัวนี้ ครับถอดไป วางนอนใส่ก็ได้นะ โอเควางนอนน่าจะโอเคกว่านะจะได้ไม่ต้องพังอันเนี้ยด้านขวาเนาะ การแน่นแล้วเรียบร้อยต่อไปน่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายปะตัวสุดท้ายนะครับก็คือเอาเนี่ยมาที่วางแขน2อันคือต้องแกะอันนี้4ตัวเป็น8ตัว นี้น่าจะด้านอะไรวะนะ อันนี้น่าจะด้านซ้ายนะ อันนี้น่าจะด้านขวา ไป โคตรหนัก เหมือนมันเอาแบบเอาปรับให้มันห่างได้นะก็คือน็อตมันเอามีไว้เหลือสามารถปรับ โยกมาได้นะแต่สุดมาได้เท่านี้แหละถ้าเข้าไปก็สุดก็น่าจะได้ประมาณนี้แล้ว ไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้ว แค่ขันไป โคตรแน่น ฝั่งนู้น ไงครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะ เกือบชั่วโมงเลยนะ อยากรู้เหมือนกันไอ้ใต้ตีนตุ๊กแกนี่มีนะ นี่นะ จะเป็นฟองน้ำครับ ดีนะรั่วตรงนี้ด้วย รั่วนะครับ ทีนี้เราก็เอาจุกเนี่ยไปใส่ตัวปลาดาวนะ อุ้ย ปวดหลัง เพราะว่าแต่ยังไม่ซื้อเก้าอี้นะผมไม่ปวดหลังตอนนี้มีเก้าอี้แล้วปวดหลังกว่าเดิมอีกยกเก้าอี้ โอ เค อ่ะอุ้ยนั่งโคตรดีอ่ะ เห็นได้นะอุ้ยเจ๋ง ไป วิประสบการณ์ที่ดีอ่ะ นั่งแคสเกมโอ้โหยู ว่า ได้ไหมนี่ครับหมุนได้ อยู่เลย โทษทีนะห้องมันรกไปหน่อย ที่ถ่ายมาคือไม่ได้ดูกล้องนะ จะได้ไหม ยังรอพี่ อันนี้มันเป็นแค่รองหลังนะมันไม่มีที่เลยนะ ผมชอบแบบนี้ อ่ะอาจจะเห็นหน้าผมเป็นครั้งแรกหรือเปล่านะเฮ้ย ดูว่ามันหลุดเฟรมหรือเปล่านี่ปรับก่อนปรับได้ ถ้าอยู่นี่ไง ปรับขึ้นได้เปล่า ได้ด้วยฮะเข้าระดับ โต๊ะคอม แบบนี้อย่างเจ๋ม แอมเลย ได้ครับ อีกทีหนึ่งเยี่ยม โอเคครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสามารถ ได้นะ โอเคหวังว่าคลิปนี้คงไฟล์เสียงไม่มีปัญหา ก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย โอเคครับก่อนจากกันไปเมื่อกี้ปิดคลิปแล้วนี่ไอตัวเก่า นี่ครับเห็นปะในกล่องดูเห็นปะนะครับ <laughs> ไอ้ข้างหลังคือมันหักจริงนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตอนที่ผมซื้อมานะเป็นตัวนี้แล้วกันซึ่งผมจะไม่โจมตีแบรนด์นะประมาณนี้ มันก็เลยเหลือประมาณนี้ครับกลายเป็นเพื่อนข้างโต๊ะคอม <laughs> แต่ข้อดีของมันคือหมุนได้นี่ ประมาณนี้แล้วก็เลื่อนได้แบบไม่มีเสียง ส่วนตัวนี้เหรอครับ เอาไว้นั่งกินข้าวพอแล้วเนี่ยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะหวังว่าคงมุมกล้องคงจะไม่ผิดพลาดประการใดนะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบาย โอเคเพื่อนผมนี่ โอเคผมเกือบลืมนี่ครับเมาส์ เสียบแล้วนะครับเปิดติดโอเคเดี๋ยวมันลองกันนะคอม ลองกับโน้ตบุ๊กด้วยกันนะครับผมเสียบกับคอมแล้วมันน่าจะยาก โอเคไหนดูดิ ได้อยู่นะครับลื่นอยู่ แต่พวกปุ่มมาโครนี่ผมว่าน่าจะต้องเป็นดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะ นี่ครับอันนี้เป็นคลิปใหม่นะ ฝากไปดูกันด้วยนะครับ คลิปนี้น่าจะได้ลง Forza แน่นอนนะลงหลังนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย